สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพีนายุคต้นนะครับ วันนี้เอาดาวเปาวุ้นจิ้นมาให้ดูนะครับ ดาวเปาวุ้นจิ้นก็จะเป็นรูปทรงของ อ่าวงรีนะครับมาเป็นรูปทรงของวงรี ลักษณะสวยมากนะครับ เป็นดาวกดบล็อกนะครับ เป็นดาวกดบล็อก ด้านหน้าจะเป็นด้านห้าแฉก และจะมีทรงกลมที่เป็นหลุมอยู่ด้านข้างนะครับ ของห้าแฉกทั้งสองข้างนะครับ อ่ามีตำหนิโดยการมีขีดอ่าแล้วมีพระจันทร์เสี้ยวนะครับ อยู่ด้านด้านท้ายของดาวนะครับอ่าเขาเรียกพระจันทร์เสี้ยวนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้มีกิ่งนะครับ มีกิ่งอ่ามีกิ่งนะครับ มีรูปทรงของ รูปทรงของดาว ด้านหลังก็จะเป็นด้านของแปดแฉกนะครับ มีหลุมขั้นกลาง มีช่อชัยพฤกษ์นะครับ ช่อชัยพฤกษ์สื่อถึงความเจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองนะครับ ของข้าราชการแล้วก็ทุกคนทุกตำแหน่งนะครับ อ่ามุมด้านด้านบนขวาเป็นรูปตัว พี นะครับอ่าแล้วก็รายละเอียดของดาวพิมพ์นี้นะครับนี่มีการอุดดาวรายละเอียดของพิมพ์เปาวุ้นจิ้นนี้นะครับ เขาเชื่อกันว่าเป็นดาวบล็อกสุดท้ายที่หลวงพ่อได้ใส่มวลสารเข้าไปข้างในนะครับ ของถ้ำท่าเกยนะครับ แล้วก็เป็นดาวในเรื่องของหนุนดวงชะตา แล้วก็โชคลาภค้าขายหน้าที่การงานและการเงินนะครับดาวดวงนี้ผมเอามาเดี๋ยวจะเอามาให้ประมูลนะครับ ใครที่ดูแล้วชอบอกชอบใจนะครับ ก็ร่วมประมูลร่วมสนุกกันได้นะครับ ผู้ชนะผมเลี่ยมให้ฟรีนะครับเป็นการเลี่ยมดาวดวงนี้ให้ฟรีแล้วจะส่งให้ช่วงเช้านะครับ ใครดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร่วมประมูลร่วมสนุกกันได้ในกลุ่มนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ